ดูหน้าต่างวงกลมสไตล์มูจิที่เราทำจากเหล็กนะครับ ตอนนี้มันยังไม่สวยนะครับ ยังไม่เรียบร้อยดีนะครับ เราจะต้องเจียให้เรียบร้อยแล้วก็ติดบัวหน้าต่างเข้าไปให้สวยงามนะครับ ผมก็ไปดูมาแล้วแหละว่าบัวหน้าต่างวงกลมแบบนี้มันมีขายไหมซึ่งก็หาไม่เจอนะครับ เราก็เลยต้องทำเองนะครับ ผมก็จะใช้เป็นแผ่นพาร์ทวูดแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็ทนแดดทนฝนทาสีทับได้นะครับ เราก็จะตัดขอบให้เป็นเส้นแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาไปใส่ในหน้าต่างได้เลยนะครับ ผมถ้าสั้นไปเราก็ต่อเอานะครับ เสร็จแล้วเราก็วัดเส้นผ่าศูนย์กลางของหน้าต่างนะครับ แล้วเราก็ไปตัดพาสวูดให้เป็นวงกลมนะครับ เครื่องมือในการตัดก็จะเป็น trimmer ดอกกัดตรงนะครับ เราก็เอามาติดกับแผ่นไม้แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็วัดแผ่นพาสวูดครึ่งหนึ่งของเส้นผ่าศูนย์กลางก็คือเส้นรัศมีนะครับ จากนั้นเราก็ใช้สกรูยึดแผ่นพาสวูดเข้ากับไม้ในจุดศูนย์กลางวงกลมพอดีนะครับ เปิดเครื่องแล้วก็ค่อยๆดันเข้าไปนะครับ ผมให้มันเป็นวงกลมนะครับ ค่อยๆดันช้าๆนะครับพาสวูดของเราก็จะถูกตัดให้เป็นวงกลม 100% แน่นอนนะครับ จุดสำคัญก็คือจะต้องยึดสกรูตรงจุดศูนย์กลางให้มั่นคงนะครับ เพราะว่าถ้าสกรูเลื่อนหรือว่าหลุดเนี่ยมันจะทำให้งานเราเสียหายหรือว่าไม่กลมได้นะครับ จากนั้นเราก็ตัดวงในนะครับ ก็ให้เลื่อนจุดศูนย์กลางเข้าไปนะครับ ผมมันก็จะได้วงกลมด้านในที่เล็กลงนะครับ ตรงจุดที่จะขาดนะครับ เราต้องค่อยๆดันนะครับ ระวังนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะสะบัดได้นะครับ นี่เราก็ได้มาเป็นวงแหวนแบบนี้แล้วนะครับ จากนั้นเราก็ยิงซิลิโคนที่บริเวณรอบของวงกบหน้าต่างเลยนะครับ แล้วเราก็เอาแผ่นพลาสวูดที่เราตัดตอนแรกไปติดได้เลยนะครับ เราต้องติดให้สนิทกับตัววงกบนะครับ แล้วก็ใช้แคมช่วยหนีบนะครับ ส่วนขอบวงแหวนนะครับ เราก็ยิงซิลิโคนเข้าไปเหมือนกันแบบนี้นะครับ ให้รอบเลยนะครับ เป็นการซีลกันน้ำด้วย แล้วก็เพื่อยึดชิ้นงานของเราด้วยนะครับ แล้วก็เอาวงแหวนเข้ามาติดได้เลยนะครับ ปล่อยไว้แบบนี้1คืนนะครับ ก็แห้งแล้วนะครับ พอแห้งแล้วหลังจากนี้เราจะต้องใช้ PU นะครับ มายิงตามรอยต่อต่างๆ เพื่อเก็บงานนะครับ เป็นไงครับผมสวยงามหน้าต่างวงกลมของเรา จริงๆแล้วเราจะต้องทำบางใบในการติดกระจกอีกนะครับ ก็เอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ส่วนวงกลมที่เหลือที่เราตัดไว้นะครับ เราก็สามารถเอาไปใช้ทำอย่างอื่นได้นะครับ เดี๋ยวลองคิดดูก่อนว่าจะเอาไปทำส่วนไหนนะครับ ผมบ๊ายบายนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ